การเพิ่ม ลบ หรือแก้ไขรหัสผู้ใช้ กดปุ่ม Setting เลือกหัวข้อ User ใส่รหัสผู้ใช้ 4 หลัก เมื่อเข้าหน้าลำดับผู้ใช้ สีเขียวหมายถึงถูกกำหนดไว้แล้ว สีขาว คือว่าง ท่านสามารถ add เพิ่มได้ ตัวอย่างเช่น เลือกลำดับผู้ใช้ที่ว่าง เลือกปุ่ม Add to Group หากท่านต้องการแก้ไขรหัสผู้ใช้ เลือกลำดับที่มีสีเขียว เลือกปุ่ม Normal Pass แล้วใส่รหัสใหม่ของท่าน หากต้องการลบ เลือกลำดับที่ท่านต้องการลบ เช่น แล้วกดปุ่ม Delete from Group ค้างไว้ จนสถานะสีเขียวสิ้นสุดลง จากนั้น ลำดับผู้ใช้ที่ท่านเลือกจะเปลี่ยนเป็นสีขาว